الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดรับ การละหมาดของพวกเราด้วย และขออัลลอฮฺได้ โปรด เมตตาพวกเรา ที่ถือว่าเป็น มนุษย์ตัวเล็กๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างพวกเรามา เพื่อที่ให้เรานั้นได้กราบไหว้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราได้ทำแล้ว เราเชื่อฟังท่านแล้ว เรายอมที่จะปฏิบัติตามตามคำสั่งของท่าน พี่น้องครับวันนี้อยากจะนำอายะห์อัลกุรอาน ซึ่ง เป็นการสะกิดเตือน หลายๆคน เพราะว่ารอมฎอนนี่เข้ามาแล้ว สองวันผ่านไปแล้ว เข้าสู่คืนวันที่สาม บางคนก็มีความสุขกันดีถือศีลอด <coughs> ใช้จ่ายเงินทองกัน อยู่กับครอบครัวยังมีความสุข แต่อยากจะถามว่าก่อนที่เราจะมาอยู่ตรงเนี้ย เราอยู่กับใครมาก่อน มืดมาเนี่ย เรามอง เมียเราเข้าบ้านหรือยัง ลูกเราเข้าบ้านหรือยัง สามีเราเข้าบ้านหรือยัง คนนู้นเข้าบ้านหรือยังเราเป็นห่วง เป็นห่วงไหม เป็นห่วง อะไรว่าสองทุ่มหรือยังไม่กลับอีก อะไรว่าเฮ้ยนี่จะสี่ทุ่มแล้วมันไปไหนเราห่วง ถ้าเราย้อนดูในอดีตคนที่เคย ห่วงเราก็คือพ่อแม่ของเรา วันนี้เข้ารอมฎอนบางคนนี่ยังไม่เคยคิดถึงพ่อแม่เลย พ่อแม่เราอยู่ไหน ถามตัวเราเองที่ว่าวันเนี้ยพ่อแม่เราอยู่ไหนยังอยู่กับเราไหม ถ้ายังอยู่เป็นยังไงเอาเดี๋ยวเราไปฟังอัลลอฮ์ว่า เอายังอยู่ก่อน เดี๋ยวไม่อยู่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน อัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัลอิสราอายะที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่อัลลอฮ์บอกว่า วะกฎอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียาฮุ วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานา อัลลอฮ์บอกว่าวะกฎอร็อบบุกะ วะกฎอนี่บิมะนาอามารอก็คือ อัลลอฮ์เนี่ยพระเจ้าของท่านได้สั่งใช้พวกท่านอ้าวฟังนะอัลลอฮ์สั่งใช้พวกท่านหมายถึงผมทุกคนแหละ อัลลาตะบุดูท่านทั้งหลายอย่าได้ทำการกราบไหว้ อิลลาอียาฮุเว้นไว้แต่อัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว วันนี้คำว่ากราบไหว้เราใช้ได้ไหมเนี่ย อิสลามมีกราบเหรอ พวกนักภาษาพวกเขาเรียกว่าจิตเตลิด <laughs> จิตเตลิด ไม่ได้คำนี้กราบไม่ได้เขาเรียกจิตเตลิด เลอะเทอะ แก้ไขนะรอมฎอนมาแล้วแก้ไขด้วยแก้ไขหัวใจอันดับแรก อัลลอฮ์บอกอย่าอย่าได้กราบไหว้เว้นไว้แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่การกราบไหว้ของเรากับการกราบไหว้ของเหล่าอาหรับญาฮิลียะห์ในอดีตเหมือนกันไหม เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนแต่ใช้คำเดียวกัน ยะบุดู ว่าอย่าได้ทำอิบาดะห์เพื่อใครนะทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว เสร็จแล้วอัลลอฮ์บอกว่าไง วะบิลวาลิดัยนิยะฮซานา และก็ให้ ปฏิบัติดีกับท่านทั้งสอง ในที่นี้ก็คือพ่อกับแม่ของเรา อัลลอฮ์ให้เราปฏิบัติดีกับพ่อกับแม่ วันนี้ ถามก่อนว่าพ่อแม่ยังอยู่กันไหม ยังอยู่ฟังกันไว้ดีนะ ผมเองทั้งพ่อทั้งแม่ไม่มีแล้ว ไม่มี คิดได้ก็สายไปแล้วยอมรับเลย แต่ก่อนก็ไม่ค่อยเอารู้เอาชี้กับพ่อแม่ บางทีโทรมาจูเอจูพามะไปส่งโรงพยาบาลโอ้มะฉันไม่ว่าง ทุกวันนี้นึกเสียใจแล้ว ไม่ว่างติดธุระนู่นติดนู่นห่วงลูกอีกแล้วเราห่วงไอ้นั่นฉันต้องพาลูกไปนั่นเออแล้วเราไม่ใช่ลูกเขาเหรอ เวลามานั่งนึกก็เสียใจแต่ก็ไม่เป็นไร อดีตมันไม่สามารถที่จะคืนได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ อยากจะบอกกับท่านพี่น้องที่ยังมีพ่อแม่อยู่ในวันนี้ ไม่ว่าจะเหลือพ่อคนเดียวหรือแม่คนเดียว หรือยังมีทั้งคู่ฟังกันให้ดีอัลลอฮ์บอกว่าไง อิมมายับลุกอนนะอินดะกัลกิบรอะฮะดูฮุมาเอากิลาฮูมา เวลามาถึงจุดจุดหนึ่ง ท่านทั้งสองเนี่ย หนึ่งจากทั้งสองเนี่ยจะก็ต้อง สูงวัยมีอายุมากขึ้น หรือทั้งสองยังหมายถึงว่าทั้งสองยังอยู่คนหนึ่งคนใดยังอยู่แต่มีอายุมากขึ้นแก่แล้วแก่แก่แล้วแก่แล้ว หรือว่ายังอยู่ทั้งสอง ทั้งพ่อทั้งแม่อยู่อัลลอฮ์บอกฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟิน ท่านอย่าได้กล่าวให้กับท่านทั้งสองด้วยกับคำว่าอุฟ อุฟเนี่ยในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าอุฟ เราก็ไม่ได้ใช้คำว่าอุฟนี่แต่อัลลอฮ์ใช้คำว่าอุฟอุฟในที่นี้ก็คือ การกระทำใดๆก็ตาม ที่ไม่พอใจอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหางตาเวลามะผู้ใดมอง เข้าหมดเลยนะผมบอกว่านะ ปิดประตูปังเวลาพ่อแม่บอกว่าอะไรนิดอะไรเนี่ยปัง อัลลอฮ์บอกอย่านะอย่าพูดกับพ่อแม่ในลักษณะอย่างนี้อย่าใช้นิสัยอย่าใช้พฤติกรรมแบบนี้ เวลาตันฮารฮุมาและอย่าได้ขู่เข็นเขาทั้งสองเพราะเวลาพ่อแม่แก่แล้วนี่หลงลืมหลงไหม หลง ผมเองหากุญแจรถแทบตายดุเมีย อะไรล่ะแต่มันอยู่ตรง เมียก็มองหน้าแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะหาตั้งนานแล้วมันอยู่ในมือ นี่กูยังไม่ ยังไม่ได้ ยังไม่ถึงกับ ต้อง ติดเตียงนะเนี่ยขนาดยังไม่ติดเตียงนะขนาดยังไม่ติดเตียง บางเซมเล่าให้ฟัง โวยทั้งลูกทั้งเมีย พระขาวมากูหายไปไหน หาเข้าไปเถอะหาจนหมดแรงเลยแดงเว้ยเขาเล่าให้ฟัง แฟนก็แดงไปไหน ตัวแดงก็ช่วยหาหาอยู่บนหัว นี่คือ อย่างที่อัลลอฮ์บอก เวลาคนที่แก่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่เขาแก่แล้วอย่าไปขู่เข็นบางทีเนี่ยบางทีคนแก่นี่อัลลอฮ์กำลังทดสอบนะสวรรค์นี่ก็รออยู่เลยนะ แต่นี่ว่าเราจะอดทนได้หรือเปล่า เรานี่จะอดทนได้หรือเปล่าสวรรค์นี่รออยู่เลยนะสวรรค์เนี่ยเนี่ยที่พ่อแม่อยู่ในบ้านนี่คือสวรรค์ แต่เราอดทนไม่ได้อะไรล่ะมะถ้าอย่างนี้เลยหลังฉันไม่มาแล้วนี่ขู่เข็นไหมเนี่ย นี่มะถ้าไม่เชื่อฉันนะทีหลังฉันไม่มาแล้วนะฉันไม่ซื้อนั่นให้กินแล้วนะเข้าข่ายไหมเนี่ย เข้าข่ายไหมเข้า มาอะไรกันล่ะ อะไรกันล่ะแต่ท่าน อย่านะคำพูดแบบนี้แต่นี่กี่คนล่ะจะอดทนได้ แต่ถ้าเรามองย้อนอดีตตอนที่เราเป็นเด็กเราดื้อไหม ดื้อไม่ดื้อดื้อ บางคนนี่บอกว่าเหมือนจับปูใส่กระด้ง เด็กอะ ตีก็ตายเปล่า แต่พ่อแม่ทนกับเราไหม ถ้าเขาไม่ทนกับเราเขาบีบคอเราตายไปแล้วกูรำคาญ มึงจะไปเล่นแถวบ่อก็ไปครับตกกูทำเป็นไม่เห็นนะมันตกตกน้ำตายมันจะได้จบแต่ความที่เป็นห่วงเราเห็นไหมไม่ยอมเลยเห็นไหม ดูแลเราตั้งแต่เล็กมาจนกระทั่งเรารอดพ้นจนกระทั่งเรามีครอบครัวเนี่ยเขาอัลฮัมดุลิลละห์นะความเป็นห่วงแต่ถามว่าถึงแม้เรามีครอบครัวแต่เขายังอยู่เขาห่วงเราไหม ห่วงเขาคอยดูตลอดเลย ไม่ได้หมายความว่าเรามีครอบครัวมีลูกแล้วเขาจะสบายเขาสบายใจไปแค่เปาะหนึ่ง แต่อีกขณะเดียวกันเขาคอยมองดูมันมีปัญหาว่าผัวเมียทะเลาะกันด้วยว่าลูกมันมีปัญหาว่าว่ามันเขาห่วงไปหมด ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่า วะลาตันฮารฮุมาท่านอย่าได้ไปขู่เข็นพ่อแม่ อย่าขู่เข็น อย่านะ มีอะไรคุยกับเขาดีๆมะ มะใจเย็นๆมะมะมะฟังฉันสิมะ ใช่ไหมแต่เด็กสมัยนี้พี่น้องครับ แวดใส่ พ่อแวดใส่แม่ถ้ากลัวบางคนไม่กลัวพ่อบางคนไม่กลัวแม่บางคนไม่กลัวทั้งพ่อทั้งแม่สวนหมดเลย อย่านะนี่อัลลอฮ์สั่งไว้นะอย่านะอย่าอย่า คำว่าอุกูกุลวาลิดัยการทรยศต่อพ่อแม่เนรคุณต่อพ่อแม่เนี่ยถือว่าเป็นบาปใหญ่นะผมบอกก่อน วันนี้เราทำอะไรกับพ่อแม่ไว้วันที่เรามีผัวมีลูกมีเมียมีลูกวันหนึ่งลูกจะทำกับเรา จะทำกับเรามั่งเอาสิวะ คนคนคนต่างศาสนิกเรียกว่าใช้ชาติอ่ะมึงใช้ชาติกันได้เดี๋ยวมึงทำอะไรไว้เออเห็นไหมสำนวนเขาอะนะ ทำอะไรไว้ อัลลอฮ์บอกต่อไปว่าวะกุลละฮุมาเกาลันกะรีมา และท่านจงกล่าวให้กับท่านทั้งสองด้วยกับคำพูดที่ดีๆมากินข้าวยังล่ะ มา ฉันไปก่อนนะ มาไปอยู่กับฉันไหม ป๋า ป๋าเป็นยังไงบ้างป๋าอย่างนู้นอย่างนี้ คุยกับท่านทั้งสองด้วยคำพูดดีๆ ใครที่ยังมีพ่อมีแม่อยู่รีบกลับไปซะยิ่งในเดือนรอมฎอนด้วยปฏิบัติดีกับเขาซะ ไปหาเขาซะไปหาอะไรให้เขากินถึงเขาจะบวชไม่ได้เขาไม่ไหวไม่เป็นไรไปให้เขาเห็นหน้าพ่อแม่บางครั้งไม่ต้องการสตังค์ของลูกหรอก จำไว้นะ แต่แค่ลูกมาเป็นยังไงมาฉันมานี่เอาแล้วเอาซื้ออะไรมาแค่ส้มโลนึงก็ดีใจยิ่งกว่าตังพันหนึ่งได้จะโอนโอนแล้วไม่ยอมไปหา ใช่ไหมล่ะ มานี่มาปอกส้มให้มะกิน ส้มโลนึงไม่กี่ตังค์หรอก พ่อแม่ดีใจนะที่ลูกมาเนี่ย กับ ลูกไม่เคยไปหาพ่อแม่เลยอ่ะโอนตังเออเมื่อใครดูไปเลยกูปากดูไปเลยกูไม่สนใจแต่กูให้ตังค์อ่ะ มีไหม มีเยอะแยะเลย ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับเวลาเราดูตรงนี้เนี่ยเนี่ย อัลลอฮ์บอกต่อไปอีกว่าวักฟิดละฮุมาจานาฮัดดุลลิมินัรเราะห์มะห์ และอัลลอฮ์สั่งต่อไปว่าและให้เจ้าจงลดปีกแห่งความอหังการ ลดปีกซะเดี๋ยวนี้ เวลาเนี่ยนะเวลาเวลายิงจ้องหองเวลายิงกับพ่อแม่นี่ยิงจ้องหองลดซะเดี๋ยวนี้นะลดซะเดี๋ยวนี้นะ วักฟิดละฮุมา จานาฮัดดุลลินะ ลดซะนะครับ วะกุลร็อบบิรฮัมฮุมากามาร็อบบายานีซอกีรอและให้จงกล่าวจงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ร็อบบิรฮัมฮุมาโอ้อัลลอฮ์โปรดเมตตาท่านทั้งสองถึงแม้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว ร็อบบิรฮัมฮุมากามาร็อบบายานีซอกีรอ โอ้อัลลอฮ์โปรดเมตตาท่านทั้งสองเสมือนกับที่ตอนท่านทั้งสองเนี่ยมีดูแลเราตอนเด็กๆห่วงใยเราไหมพี่น้องลองย้อนดูอดีตคำพูดของอัลลอฮ์คำนี้นะถ้าฟังให้ดีๆน้ำตาร่วงนะผมบอกก่อนนะ น้ำตาร่วงนะ น้ำตาร่วงยังไงอ่ะ ถ้าอ่านผิวเผินมันไม่มีอะไรแต่ถ้าเรามีพินิจพิจารณาพี่น้องครับเราพบว่าตอนเราเด็กๆตอนเล็กๆหรือเรานี่ตอนที่เราเป็นพ่อคนแม่คนเนี่ย เรามีความห่วงใยต่อลูกลูกไม่สบายตีหนึ่งตีสองง่วงไหมง่วงไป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 อัลลอฮ์ลูกจะชักไปหาหมอ ร้องมันร้องเออร้องอัลลอฮ์สงสารแต่ถามว่าข้างบ้านเขารำคาญเขาสงสาร รำคาญสงสาร โว้ยมันจะร้องเอาอะไรเว้ยพ่อแม่มันไม่จัดการเว้ยใช่ปะแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่เขาคิดยังไงข้างบ้านนะ เขาคิดอย่างข้างบ้านไหมเปล่าอัลลอฮ์มันร้องไอ้นั่นก็นอนไม่หลับแล้วข้างบ้านนอนไม่หลับเขารำคาญแต่คนที่เป็นพ่อแม่ สงสารเห็นไหมคนละเรื่องกันเลย อ่ะไปไหนไปไปหาเงินค่าเทอมพอโตมาหาให้กินจนกระทั่งโตอย่างนู้นอย่างนี้จะเอาอะไรถ้าพ่อแม่มีความสามารถเอาไปเลยลูกเอ้ยเอาไปลูกเอ้ยเอาไป ไอ้ความเมตตาที่พ่อแม่เคยให้เราตอนเล็กๆอ่ะ นั่นแหละให้อัลลอฮ์สงสารพ่อแม่เราเหมือนกับที่พ่อแม่เคยสงสารเราตอนเล็กๆอ่ะ ความรักความเอ็นดูความห่วงใยความเมตตาตรงนั้นน่ะนั่นแหละให้อัลลอฮ์เนี่ยแบบนั้นน่ะแบบนั้นน่ะที่พ่อแม่ฉันรักฉันแบบไหนดูแลห่วงใย ผิดอะไรก็ไม่ตีบางทีถืออะไรมาถือไม้เด็กถือเหล็กถืออะไรมาฟาดหัวโป๊กให้อัลลอฮ์เด็กไม่รู้เรื่อง นี่จะเป็นคนอื่นต่อยสวนนะ ตบสวนเนี่ยนะความเจ็บเนี่ยพอหันไปเนี่ยตีลงไหมเด็ก <laughs> เราไม่เอาเจ็บลูกเอ้ยเจ็บนี่ถ้าเป็นคนอื่นมาตบสวนเนี่ยนะบอกไว้ก่อนนะ เอาว่ากันเนี่ย นี่คือความห่วงใยของเราเอาความห่วงใยอย่างเนี้ยให้อัลลอฮ์เมตตาท่านทั้งสองฉะนั้นรอมฎอนมาอย่างมาแล้วนะ พี่น้องสำหรับคนที่พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยฟังให้ดี คนหนึ่งคนใดจากไปหรือไปกันแล้วทั้งคู่ฟังกันให้ดี ฟังกันให้ดี รู้ไหมว่าเขารอเราอยู่ พ่อแม่เขาอยู่ในอาลัมบารดัก ยิ่งในรอมฎอนเนี่ยอยากให้พี่น้องได้ทำซอดาเกาะห์แทนให้พวกเขาเยอะๆบางคนรอใกล้ๆออกบวชมันเรื่องอะไรรอวันนี้ทำได้เลย รอมฎอนมาแล้วไม่ต้องรอแล้วทำอะไรได้ทำไป พ่อแม่มีชีวิตอยู่ไม่ต้องรอแล้วรอเอาตอนนี้มีอะไรก็เอาไปเอาละศีลอดถ้าเขายังมีชีวิตอยู่แต่เขาตายไปแล้วนะเราเริ่มทำซอดาเกาะห์ให้เขาพอเข้ารอมฎอนทำไปทำไปหรือนอกรอมฎอนก็ต้องทำในรอมฎอนยิ่งต้องทำหนักพี่น้องไม่รู้รู้ไหมว่าเขาอาจจะถูกลงโทษอยู่ก็ได้เราไม่รู้ถูกป่ะ แต่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันเลยนะท่านลูกทำซอดาเกาะห์แทนให้กับพ่อแม่ถึงอัลลอฮ์จะช่วยแบบไหนจะอะไรวัลลอฮุอะลัมแต่ถามว่าเรานี่มีส่วนช่วยได้แต่เรานิ่งเฉย เดี๋ยวรอใกล้ๆออกบวช รออะไร เราช่วยเหลือพ่อแม่ได้นะ เวลาเราตอนอยู่ในดุนยาเราอยู่กับพ่อกับแม่เวลาเรามีเรื่องเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนั้นพ่อแม่ถึงเลยเฮ้ยลูกฉันเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรเคลียร์เฮ้ยใช่ปะไม่ยอมเลยยังไงความรักจะถูกจะผิดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงความรักนะนะเราถ้าเกิดรออะไรเนี่ยเนี่ยฉันมีปัญหาแล้วเดือนนึงยังไม่มาหาฉันเลย เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเปล่าเขาไปเดี๋ยวนั้นเลยแล้ววันนี้เนี่ยพ่อแม่เราอยู่ในอาลัมบารดักนะเราคิดถึงเขามากน้อยแค่ไหน ไปดูที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ อิซามาตับนุอาดะมะอินกอตอะอามะลูอิลลามินซาลาซินสามประการเวลาคนจากดุนยาไปแล้วที่เขาจะได้รับพี่น้องได้ยินกันตลอดหนึ่งอิลมุนยุนตะเปาบิวิชาความรู้ที่มีประโยชน์ พี่น้องก็กูไม่ได้เป็นครูเราไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ทำไงอ้าวช่วยเรื่องอะไรสนับสนุนเอาเรื่องกุรอานเอาไปเอาตังไปซื้อตะละกงเอามีการเรียนการสอนที่ไหนเอาไปช่วยเอาไปนั่นแหละเขาเรียกว่าวิชาความรู้ที่มีประโยชน์เราช่วยทางด้านการเงินได้เราช่วยเราช่วย หรือเรามาฟังศาสนาแล้วเราก็ไปบอกต่อนี่คือวิชาความรู้ที่มีประโยชน์ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นครูบาอาจารย์นะพี่น้องนะ วันนี้พี่น้องเรียนศาสนาเวลาเข้าใจแล้วสามารถไปบอกต่อกับเมียกับลูกได้ไหม ได้นั่นแหละคือวิชาความรู้ที่มีประโยชน์แล้ว แล้ววิชาความรู้ที่มีประโยชน์วันหนึ่งที่พี่น้องไปนอนอยู่ในกุโบอาลัมบัรดักเวลาลูกเมียลูกผัวหรือคนใกล้ชิดใครก็ตามญาติพี่น้องเขาปฏิบัติดีตามที่เราเคยเอาไปบอกเขาเราได้ อิลมุนยุนตะปะอุบิ ประการที่สองที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกก็คือซอดะกอตินจาริยะตินซอดะกอจาริยะ ทำไปเลยนะพี่น้องนะ ผมไม่ได้หมายความว่าพี่น้องต้องมาทำกับผมนะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าเออมันพูดเรื่องนี้ไม่ไม่ใช่ผมบอกแล้วผมไม่ได้เอาเงินเป็นใหญ่อัลลอฮ์อัลลอฮ์บันทึกไว้แล้วว่าริสกีบัยตุ้ลอัรกอมคนนั้นจะให้เท่านั้นคนนั้นไม่ให้คนนั้นไม่ได้ผมไม่ได้ธุระเลยนะแต่ผมก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ผมได้ไปรอดได้มีการเรียนการสอนต่อไป ได้มีการเลี้ยงอาหารเด็กนักเรียนผมก็ขออย่างนั้นแหละแต่มันจะได้เท่าไหร่นู่น วัลลอฮุอาลัมพี่น้องสะดวกตรงไหนอยากจะทำมัสยิดโรงเรียนที่ไหนมีละศีลอดที่ไหนที่พี่น้องมั่นใจนะพี่น้องทำไป ทำซอดะกอฮ์ให้กับตัวเองและทำซอดะกอฮ์แทนให้กับพ่อแม่เขารออยู่นะ เขารออยู่ จะมากจะน้อยทำไป จะมากจะน้อยทำไป ประการที่สามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกก็คือวะลาดินซอลิฮินลูกที่ดีขอดุอาให้ วันนี้เรามาละหมาด เวลาเราสุญูด เราขอดุอาให้กับเขาบ้างไหม สักนิดหนึ่งบ้างไหม โอ้อัลลอฮ์โปรดเมตตาพ่อแม่ของฉันด้วย โอ้อัลลอฮ์โปรดอภัยโทษให้กับพ่อแม่ของฉันด้วยและจำไว้นะเด็กๆที่นั่งฟังอยู่หลายๆคนเนี่ยจำไว้ วันนี้พ่อแม่ยังอยู่ข้างเรามีอะไรเขาช่วยเราแต่วันหนึ่งที่เขาจากไปแล้วนะเขาช่วยไม่ได้แล้วจะทำยังไง จำไว้นะจำไว้ให้ดีวันเนี้ยจำภาพวันนี้ไว้ให้ดี หลายคนพ่อกับแม่ยังอยู่อัลฮัมดุลิลละ แต่หลายคนคนนั้นจากค่อยๆจากแล้วอีกหน่อยครูก็ต้องจากไป ทุกคนต้องจากกันไปค่อยๆทยอยกันไปค่อยๆทยอยกันไปเสร็จแล้วอะไรล่ะที่จะช่วยเขาได้อะ จำไว้นะ นี่ลูกศิษย์ครูหลายคนเลยที่นั่งอยู่นี่ ทำซอดาเกาะห์แทนให้เขา ขอดุอาถ้าเราไม่มีเงินไม่มีทองขอดุอาให้เขาโอ้อัลลอฮ์โปรดเมตตา พ่อแม่ฉันด้วยโอ้อัลลอฮ์โปรดอภัยโทษให้กับพ่อแม่ฉันด้วย เห็นไหมนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนว่าวันนี้รอมฎอนมาแล้วไม่ต้องรอหรอกว่าค่ำยี่สิบเจ็ดแล้วค่อยทำเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยเพราะอัลลอฮ์ยืนยันเลยว่าเวลาเราทำดีแล้วเนี่ยอัลลอฮ์บอกอินนัลฮะซะนาติยุซฮิบนัสซัยยัตแท้จริงความดีจะไปล้มล้างความผิดในอดีตเอาไม่เอา เราไม่ได้หมายทำหมายความว่าเราทำไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้นะเราทำดี อัลลอฮ์บอกจะลบล้างความผิดให้อีก ขนาดบอกอย่างนี้เรายังไม่ขยับยังนิ่งบางคนมีตังเป็นสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านสี่สิบล้านยังละโมบอยู่เลยยังโอ้ เอาขอให้รวยเป็นฟิรอูนดีไหม เอาไปเลยรวยล้นฟ้าไปเลยมาเออ ไอ้รวยน่ะดีนะแต่ แบ่งในเรื่องของศาสนามาด้วยทั้งตัวท่านเองอะไรต่างๆนานาในเรื่องของภาคปฏิบัติท่านต้องแบ่งมาให้กับศาสนาด้วย ไม่ใช่ทุ่มเทเพื่อธุรกิจธุรกิจธุรกิจไม่สนใจไม่มีการออกประกาศไม่มีใครไม่ใช่ไม่ใช่ อย่างน้อยเนี่ยวันนี้หลายคนได้คิดแล้วนะจะทำซอดาเกาะห์ที่ไหนเชิญนะผมไม่ได้ไอ้นั่นนะเดี๋ยวจะต้องมาบอกว่ามาทำที่นี่ แต่ถ้าทำที่นี่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับ พี่น้องครับ ย้ำนะครับว่า อย่าให้หมดรอมฎอนแล้ว อัลลอฮ์ ไอ้หวังกูไม่ส่งอะไรมาเลย ไม่มีเลยหวังเว้ยหวังจะหมดรอมฎอนแล้วหวัง เฮ้ยรอมฎอนจะไปแล้วหวังหวังไม่เคยไม่เคยส่งอะไรมาเลยไม่เคยมีอะไรเลยแต่ก็แทนอะไรก็ไม่มี อัลลอฮ์ อย่าอย่าอย่า วันนี้พี่น้องทำซอดาเกาะห์จะเห็นสุเราไหนเห็นเด็กกำพร้าที่ไหนเห็นอะไรยังไงพี่น้องเห็นสมควรนะ พี่น้องทำเลยแล้วก็เนียดแทนเพื่อพ่อแม่ด้วยเขารอเราอยู่นะ เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้เขาสบายหรือเขาลำบากแต่สิ่งหนึ่งที่เราช่วยเขาได้คือการขอดุอาให้เขาทำซอดาเกาะห์แทนให้เขาจะมากจะน้อยทำไป นะครับอย่ารอว่าเอ้ยเดี๋ยวออกบวชทำบุญให้เปาะทำไมวันนี้ทำไม่ได้ หรือไม่พร้อม ฮะ ไม่พร้อมไม่พร้อมทุกวันแหละไปดู วันนั้นก็ถึงนั้นไม่พร้อมเนี่ยกูไม่พร้อมไม่ดีนะไม่ต้องทำเลยค่อยๆทำไปพี่น้องครับเนียดลิลละนะแล้วก็เวลาทำก็โอ้ล้อโปรดขออภัยโทษให้กับพ่อแม่ฉันด้วย ที่จากเราไปหรือพ่อแม่ที่ยังอยู่ก็ขอดุอาให้กับเขาได้นะครับให้เขาได้มีอายุยืนได้ปฏิบัติอามานอิบาดะห์ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉะนั้นวันนี้การเรียนการสอนอยากจะบอกกับท่านพี่น้องว่าอย่าลืมพ่อแม่รอมฎอนเข้ามาแล้วบางคนจะไปนึกทีก่อนจะออกบวชบางคนจะไปนึกทีตอนไหนป่ะ วันอีดไง จะไปดะรอกูโบ กูหนอมึง อัลลอฮ์แล้วก็ไปนั่งกระเตะกันนั่งเล็กอิ้วเล็กอิ้วเล็ก มันไม่ใช่ นึกถึงเวลาสุญูดนะ นะเพื่ออัลลอฮ์แล้วก็ขอดุอาให้กับพ่อแม่เรา นะยิ่งรอมฎอนเนี่ยพี่น้องครับในในเดือนรอมฎอนเนี่ยผลบุญมันต่างกับ เดือนปกติ เห็นยังทำไปเลยมีสิบบาทหยอดไปหรือยี่สิบหรือจะโอนไปที่ไหนก็ได้ห้าสิบบาทเนี่ยของผมเนี่ยผมบอกตรงๆนะบัยตุ้ลอัรกอมเนี่ยผมดีใจอยู่อย่าง ลูกศิษย์ผมเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวกสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ อัลฮัมดุลิลละ ร้อย สิบห้าบาท ยี่สิบ กองทัพมดกัน เนี่ยเนี่ยเสร็จเพราะกองทัพมดนะที่เนี่ย ผมไม่มีรายใหญ่นะผมบอกก่อนนะ ผมไม่มีรายใหญ่เอาไปห้าแสนสามแสนไม่มีนะผมบอกก่อนนะผมบอกก่อนนะผมไม่มีนะไม่มีนะ กองทัพมดแท้ๆสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบมันมากันเข้ามา บางคนก็ห้าร้อย พันหนึ่งมีไหมห้าพันมีไหมแต่มันน้อย แต่ส่วนมากจะเป็นกองทัพมด อัลฮัมดุลิลละห์เวลาเงินโอนเข้ามาเนี่ยเวลาผมเห็นสิบบาทเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยผมอัลฮัมดุลิลละห์เลยนะ นี่ถ้าเขามีเยอะเขาคงให้เยอะแต่เขามีเท่านี้ ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจพี่น้องครับ และหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดรับการทำอิบาดะห์ของพวกท่านทุกคนอินชาอัลลอฮ์อย่าลืมนะทำซอดะกอฮ์แทนให้กับพ่อแม่ขอดุอาให้เขาในรอมฎอนให้เยอะๆอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์อาจจะลดโทษเขาไป แล้วก็ให้เขาได้มีความสุขในหลุมฝังศพก็เป็นไปได้ มันอยู่ที่เราจะช่วยเขาหรือไม่ตอนอยู่ในดุนยาตอนเราเด็กๆเขาช่วยเราแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเราช่วยเขาได้เรากลับไม่ช่วยถ้าเรากลับไม่ช่วยแล้วถามตัวเองว่าแล้วเราเป็นลูกที่ ประเภทไหนเนี่ยที่เราทำได้แต่เราไม่ทำอ่ะ พ่อแม่เคยช่วยเราอ่ะ ตอนเราเล็กๆตอนเรามีปัญหาถึงโตแล้วมีปัญหาเขาก็เขาต้องเขาช่วยได้เขาช่วยไหมเขายังช่วยอยู่ดีอ่ะเขาช่วยเราจนกระทั่งเขาจากไปแล้วทีนี้เรากลับไปแล้วเราสามารถช่วยเขาได้แล้วแต่เรานิ่งเฉยไม่ช่วยนี่ถามตัวเองแล้วเรายังเป็นลูกที่ดี กับพ่อแม่อยู่หรือไม่เขาคงฝากไว้ให้คิดในวันนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์